หน่วยข่าวกรองของรัสเซียเนี่ยมีการเข้าไปดักจับสัญญาณวิทยุ พวกเขาสามารถดักจับการสื่อสารระหว่างทหารตรงนี้ได้ ทหารที่มีความพยายามจะบุกมาโจมตีที่พื้นที่แคว้นเบโกรอดนั้นมันมาจากทหารรับจ้างต่างชาติครับ เช่นมาจากโปแลนด์ จอร์เจีย และสหรัฐ ก็มีทหารประมาณ ห้าร้อย นายนะครับกำลังจะโจมตีจุดตรวจของรัสเซียในพื้นที่ของเบโกรอด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อครับ ก็จะเป็นการนำเสนอที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้า สำหรับปฏิบัติการลุกคืบ ที่แคว้นเคิร์ดในฝั่งรัสเซีย ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วครับ รัสเซียก็ยังคงไม่สามารถทำการขับไล่ผู้บุกรุกอย่างยูเครนไปได้ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันควบคู่กันไปครับ เหมือนเป็นเส้นขนาน ยูเครนเนี่ยนะครับก็มีความพยายามที่จะบุกพื้นที่แคว้นเคิร์ดเพิ่มเติม แต่ว่าในทางกลับกัน รัสเซียครับก็กำลังพยายามที่จะไปตีเมืองสำคัญที่โดเนตอีกหลายแห่ง มันก็เลยทำให้สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยดูแล้วครับเหมือนกับ อยู่บนเส้นเชือก คือหากว่าใครพลาดนะครับต้องถือว่าเสียพื้นที่ ยูเครนเองนั้นก็มีการบุกแบบสายฟ้าแลบครับมาอย่างพื้นที่เคิร์ดกินเวลา สาม สัปดาห์กว่า โดยที่กองทัพยูเครนนั้นสามารถที่จะดำเนินการลุกคืบได้เป็นบางส่วน ก็ได้ดินแดนมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ แต่ว่าในบางส่วนครับก็ต้องเสียพื้นที่การยึดครองให้แก่กองทัพรัสเซียเช่นเดียวกัน ซึ่งประเด็นดังกล่าวก็มาจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศยูเครนนะครับได้มีการออกมาประเมินสถานการณ์ล่าสุดว่า กองทัพยูเครนนั้นสามารถทำการยึดเมือง มัดวิปกาได้ และกำลังลุกเข้าไปทางทิศตะวันตกของเมืองเนชายิปกา แต่ว่าในขณะเดียวกัน กองกำลังรัสเซียก็กำลังขับไล่ ผู้บุกรุกอย่างยูเครนใกล้กับเมืองโคมารอฟกาครับ โดยมีการใช้กองพล นาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ก็มาจากพื้นที่ทะเลดำ แล้วก็กองพลโจมตีทางอากาศที่ สิบเอ็ด ครับ มีการตอบโต้ปฏิบัติการอย่างหนักในพื้นที่โคโวโบกี้สปันโนเอครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ การสู้รบเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อไปที่เมือง โอโกปกา แล้วก็ที่เคมายาโนเอ ใกล้กับเมืองมาราโนเนีย และก็เมืองบอกกีทางด้านของผู้บัญชาการฐานสูงสุดของยูเครนได้มีการพูดถึงว่าในปัจจุบันนี้ครับฐานยูเครนนั้นสามารถทำการยึดหมู่บ้านและอาณานิคมต่างๆได้ประมาณ หนึ่งร้อย แห่ง ก็สามารถทำการยึดพื้นที่ เป็น หนึ่งพันสามร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็สามารถทำการจับกุมเชลยศึกได้ถึง หกร้อย ราย ตลอดการสู้รบในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วในวันนี้ครับยูเครนเนี่ยก็ยังคงก้าวหน้าครับต่อปฏิบัติการในพื้นที่แคว้นเคิร์ด จนได้รับทราบว่ารัสเซียนั้นได้ทำการถอนทหารออกจากพื้นที่อื่นๆ แต่ก็ไม่ได้มีการกล่าวว่าพื้นที่ไหนนะครับแต่ณขณะนี้หน่วยข่าวกรองของยูเครนได้ทราบว่า ทหารรัสเซียประมาณ สามหมื่น นายครับกำลังตึงอยู่กับที่ และจำนวนดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่ได้เป็นจำนวนที่นิ่งนะฮะ รัสเซียนั้นต้องทำการถอนทหารออกจากพื้นที่อื่น แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับรัสเซียเนี่ยก็ทำการบุกไปยังพื้นที่โปคอฟ ซึ่งณขณะนี้ครับก็มีตัวเลขเนี่ยประมาณสัก สามหมื่น นาย ตัวเลขดังกล่าวนั้นก็เรียกว่ายังไม่หยุดนิ่งนะครับรัสเซียเนี่ยก็กำลังถอนทหารออกจากพื้นที่อื่นๆ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับ รัสเซียเนี่ยก็มีความพยายามครับที่จะบุกไปยังพื้นที่โปคอฟ พื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะมีกำลังหลักของยูเครนนะครับประจำการอยู่ที่นั่น แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับยูเครนก็ยังคงดำเนินการโจมตีสะพานข้ามแม่น้ำเซม และสะพานบางแห่งเนี่ยได้รับรายงานว่ารัสเซียครับมีการสร้างขึ้นมาใหม่ โดยมีการดึงหน่วยทหารช่างนะครับเข้ามาร่วม เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับได้รับรายงานว่ามันมีทหารรัสเซียประมาณ สามพัน นายครับติดอยู่ทางแม่น้ำทางใต้ และทหารทั้ง สามพัน นายนะครับก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่การยึดครองของยูเครน ก็เลยมองว่าการที่ทหารช่างนะครับมีการสร้างสะพานโป๊ะขึ้นมาแบบนี้ ก็เป็นเหมือนเป็นการมาช่วยทหารในแนวหน้านั่นเองครับ ส่วนทางด้านของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับก็ได้มีการรายงานว่าพวกเขาสามารถขับไล่ผู้บุกรุกอย่างยูเครนออกจากพื้นที่ดังกล่าวได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับก็เคยมีการประกาศเอาไว้ว่า พวกเขาสามารถขับไล่ผู้บุกรุกของยูเครนนะครับในช่วงแรกๆในฝั่งรัสเซียก็จะมีกองกำลังเซเว่นกรุ๊ปครับก็ได้รับการสนับสนุนที่มาจากกองทัพอากาศ แล้วก็ปืนใหญ่ที่มาจากกองทัพบก สามารถทำการโจมตีไปยังพื้นที่ต่างๆเรียกได้ว่าหลายหมู่บ้านนะครับที่ยูเครนมีการเข้ามายึดครอง และนอกเหนือจากนี้นะครับกองกำลังรัสเซียนั้นก็มีการเข้าขัดขวาง ฐานยูเครนนะครับที่กำลังจะยึดพื้นที่เพิ่มเติมไปยังทิศทางอื่นๆในฝั่งยูเครนเองนั้นก็จะมีหน่วยปฏิบัติการที่มาจากกองพลยานเกราะที่ สยี่สิบสอง และ หกสิบเอ็ด รวมถึงกองพลโจมตีทางอากาศที่ แปดสิบ และ แปดสิบสอง นะครับก็มีการสนธิกำลังกันเข้ามา ก็มีการเข้ามายึดพื้นที่ต่างๆเอาไว้ว่าน่าจะหลากหลายพื้นที่นะครับที่แคว้นเคิร์ดจนถึงณขณะนี้ครับการสู้รบเนี่ยก็ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างดุเดือดมากโดยเฉพาะที่แคว้นเคิร์ด นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีกองกำลังยูเครนบางส่วนนะครับก็กำลังที่จะตีฝ่าเข้ายังพื้นที่แคว้นใหม่ ก็คือที่เบโกรอดซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นก็มาจากผู้ว่าการแคว้นเบโกรอดที่ต้องการจะบ่งบอกว่าณขณะนี้ครับมันมีกองทหารยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักร้อยนะน่าจะเป็นกองร้อย ส่วนที่กำลังกันเข้ามาน่าจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับแต่ ไฮไลท์มันมีอย่างนี้ฮะ หน่วยข่าวกรองของรัสเซียเนี่ยมีการเข้าไปดักจับสัญญาณวิทยุ พวกเขาสามารถดักจับการสื่อสารระหว่างทหารตรงนี้ได้ ทหารที่มีความพยายามจะบุกมาโจมตีที่พื้นที่แคว้นเบโกรอดนั้นมันมาจากทหารรับจ้างต่างชาติครับเช่นมาจากโปแลนด์จอร์เจียและสหรัฐ ก็มีทหารประมาณห้าร้อยนายนะครับกำลังจะโจมตีจุดตรวจของรัสเซียในพื้นที่ของเบโกรอด แต่ว่าในฝั่งรัสเซียบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะทำการยันการต่อสู้เอาไว้ได้ และณขณะนี้ครับทหารของยูเครนหรือแม้แต่ทหารต่างชาติยังไม่สามารถที่จะ เข้าสู่พื้นที่เบโกรอดได้ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับรัสเซียได้มีการเสริมกำลังอย่างเร่งด่วนมันมีการประเมินสถานการณ์ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงครับหลังจากที่ยูเครนนั้นมีการส่งทหารแบบสายฟ้าแลบครับมายังพื้นที่แคว้นเคิร์สยังไม่พอ และคิดว่าพื้นที่ข้างเคียงอย่างเบโกรอดเนี่ยนะครับมีการถูกโจมตีตั้งแต่ในช่วงต้นสงครามที่ผ่านมา แต่ว่าการโจมตีในช่วงเวลานั้นก็จะเน้นการโจมตีด้วยพวกอาวุธระยะไกลครับเช่นโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธนะครับต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานจนก่อเกิดความเสียหายมาแล้ว จากการประเมินล่าสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าพื้นที่ของแคว้นเคิร์สนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหน มันจะมีการต่อสู้ทุกทิศทางครับท่านผู้ชม บางพื้นที่เนี่ยนะฮะยูเครนก็สามารถที่จะทำการยึดเอาไว้ได้แต่ณขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะหนืดหน่อยนะฮะเพราะว่า รัสเซียนั้นมีการเติมกำลังทหารเข้ามา ก็คือการโยกทหารนะครับมาจากพื้นที่อื่นๆนะครับมาเติมที่นี่แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นการลองเชิงครับระหว่างทั้งสองฝ่าย รัสเซียเนี่ยก็ต้องการหยั่งเชิงยูเครนเช่นเดียวกันก็คือรุกคืบไปยังพื้นที่โดเนต ก็ต้องการทำให้พื้นที่โดเนตนั้นเกิดความอ่อนแอเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นสามารถที่จะดึงทหารจากแคว้นเคิร์สนะครับนำมาเติม ในแนวหลัง สถานการณ์ล่าสุดก็คือว่ามันมีการเข้ามาสนธิกำลังกันในประเทศเบลารุส มีหน่วยยานยนต์รถถัง ก็กำลังวางแผนนะครับที่จะบุก ทางเหนือของ ยูเครนแต่ว่าเรื่องนี้ครับก็อาจจะเป็นสงครามในทางจิตวิทยาก็ได้